โอเรียบร้อยพี่น้องเลยมาป่านนี้เนาะนี่เขาจะวิ่งเข้ามาขามเฮ้ยห้องเจ้าเออห้งองเจ้าก็ถือว่าสำเ,เร็จเรียบร้อยเนาะเหีองเจ้าเกี่ยงอเกี่ยงนี่ก็คือถือว่าสำเ,เร็จทางซองห้องแล้วแมนบอ เออะดีๆพี่น้อยเนาะได้ประสารสำเร็จเรียบร้อยปิดงานคือว่าจบเนาะสำหรับมากาะสองห้องนี่พี่น้องเลยคือว่าก่อเทพื้นติดบานสำเร็จเป็นทีเรียบร้อยหับพร้อมหับเงินมาเลยเนาะถ้าได้ก็ขานั่นะครับพวกเราเราเพิ่นโอน เมนโตก่อโต๊เชยนี่แหละเมนเอาน้ำเพิ่มแปดพันแปดพับาทเออเออเอเพิ่กดแบ่งเงนบาทนั่นแหละโด้ยเราเรดียิิมว้านเราเโอ้ห่านโอ้ยคนสิได้กุาแจกมาบานไั่ใช่เปลาหรือสิิ้นมยินี่เลาหนิมโม้หจบแล้วโ่าแรงได้เงินแหละเมื่อได้กูเราอะ ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อขอบุญขอบคุณพอ่อเมยพี่น้องเด้อเยซีทุกคนเยซีทุกคน,กคนแล้วก็พี่แยนเจดีทุกท่านพี่แยนเจดีทุกท่านที่ซอยนอกสายฟ้าที่ซอยนอกสายฟ้า พี่นอ้องไอ้น่องัดภาพมาัดภาพมาอีกวันนี้ก็อ่ารถแห่ทรายเป็นมาแล้วบันเป็นอ่องใส่เอาลงใส่ดิย คนเดินรถกระกาศภาคไทยสบายดีเด้อสบายดีพอ่อแม่พี่น้องเอฟซีเพื่อสุขคนอย่างเนาะรถสุโขสุบอนบวาสิาบุฟังลาฝั่งไทยและก็อยู่ทางต่างประเทศนั่นเลยอันนี้นีนต้อนรับเข้าสู่สอง่อสร้างขี่ไปวไ่าไห,หาก็ได้หาขีหาห่หาเลยหาเลยไปขังเงอนเอาใส่ฝาก็ได้ใส่่สร้ะชันเลยป่ะหาพี่น้องเราหาคนเลย กับผมพ่อกันอ่าคุณลองมาใช้อีกคือเกานะ่าเนาะทางไอรีเพิ่นกะเดี๋มาบอกว่าอ่าสั่งแห่สั่งทรายวนะะเนาะนะี่เราเครื่องรถวะเนาะมาไหว้เทนนี่แหละพี่นองงนเะอ็งเนาะอืมเนี่ยว่าเพิ่นกะมาแล้วเนาะเอ,อ้อขึ้นได้บอสมือนเอ,อ้อเอ,อ้อเอ้อ đây vợ này nó, phết nghe vậy? Yo, woo, oh. nó, <laughs> <laughs>

นั่งนี่นั่งเนาะเบิ้งเบื้องคุณเจ้าหนาที่คุณโลโลยเนาะต้าเห็นนั่นคุณใส่หลดคุณได้มือนักกะตอนดูเพื่อนลุงอาช่วงนนครกะ แ๊บเดียว๊ะคนลลงพี่น้องเนาะตอน,นลมงนี่กวาคนไลาย้นตอนนั้นห้องรอนหาหนาที่โดดเงินไแอบบ้ฝ้าไปลบสบายดีไปลงไง มาดิพะลงเดียนเลยจินเลยจินนพันโอเคเฮ้ยเฮอร์เมปไปแล้วบอโอเคโอเคไปไปจั่สักหน่อยตามไปเเมื่อก่อนเมื่อก่อนเป็นน้องเนาะใครก่นเจ้าสิได้เห็ดวิยงก่อได้บัตรนี้เทได้บัตรพี่น้องเนาะน้องเฮียายมาหา

Bà sáng ai đi, bỏ phần sáng, chứ nhau, đó. เ้ชื่อใส่เป็นกระสอบเป็นกระสอบเป็นกระสอบ,สอบใส่ล้างรถมากพี่น้องเนาะมีคนชื่อใส่ใหัรถทงใดคนแกมาหายเลย พีต่อได้บ้านนี่อิม่มหรือเปล่ากินข้าวขอกี่นี่เออดูงานเทพื้นต่อแฮมแล้วนนเนาะมลีเนาะแล้วบอกกาวะแล้ว No, <coughs> ให้ซองให้องนะใี่เลล nhá được không

ตละบ่ะโอเคโอเคโหลดน้องเนาะนะรถลดจะมารถหนึ่งพี่น้องเนาะ เนี่ยใช่เนี่ยละครึง่งใช่พากันไปใช่ด้ทางนี้เนะเาะเนี่ยคือว่าพร้อมลุยมาดิพี่น้อง,งเลยเนี่ยใช่ก็มาส่งมทีรรเรียบร้อยแล้วขอบใจขอบใจ เงនนมันแล้วเพิ่นสิไปจ่ายเอง แกว่าเงินใดเอสิ่งใดดิสามผอลูกมาน,นี่หลอกอีกบ่ออนี่โอ้ไอตู้ใหม่หลอกอีกอ่าเทหายมานอนหกผ่อนบ้าน่น <Yeah. S 1> เอ้ยเคโอเคส่แได้จังลุยเนาะ <Yeah. S 1> อืมโอเคโอเคให้นอนใช่อ่นอนเาเป็นร่อ เดี๋ยวผมใส่จกกล้องไว้ก่อนเดี๋ยวบัดเพิ่นเห็ดเมียกับถ่ายพี่น้องเบิ่งต่อพี่น้องเลยเป็นอย่างนอนพักพอนก่อนเนาะเอาพี่น้องเลยเนาะอัดภาพมาอีบ้านี้หลังจากที่ว่าเพิ่นมาเซ่งแห่ทรงทรายแล้วพี่น้องเนาะอ่าน้องมาใจกับบริษายพี่น้องกำลังผวาสร้างทีมงานเพิ่นกับมาพอดีเนาะน้องมาใจกับยึดในทางทีมงานทางอ้ายๆเพิ่อนไายพี่น้องเลยเปลี่ยนกันอ่าพอดีบัานนี้ก็ แล้วเล้วไจักเทพ,พืชหน่เนาะมาบันทึกะเซ้ายว่าส่งเพิ่นกับเทเลยพี่น้องเนาะโอ้ทางนี่อ๋อเถอะ้กินมีดิบดนโอ้อืมอืมอืม<ธ> <c oughs> ย้เรือยร้อยบ่เทพืชด้เอ้ถือว่าสำเร็จเนาะสวัสดีชายพ เรียรินเรีนนยริเลยใช้แล้วแล้วเทพื้นนะเพราะใช้พาไปเบิ่งดูไปพากรพากรโมลินขากอ่<ม>อนใช้เบิ่งนพอดไปอัดเขานะ่ะเบิงบ่งนเบิร์พี่น้นองเ,เ,เน,ะน,น,น,นเออาะโอ้เรียบร้อยเนาะเยี่ยมมันนะเยียบมันเยียบมันเป็นเสียออกอย็ดดื้อให้มันเชิงกันโอ้เรียบร้อยพี่น้องเลยมาปีนี้เนาะนี่ ี่เขอ,องนี้ห้องมุนทีวีก็แล้ลลลลวแหละของเจ้าก็แล้วแหละใช้เพื่อนดูของเจ้าอัดไว้ตัวนี้อัดเลยนม่ได้สิพ่อพ่อพ่อบัดเกชาร์จบัดรัรรงม้าเข่าแมวเข่าเด้อไอ้ของเจ้า เออไก่แขกเดี่ยวห้องห้องเจ้าก็ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยเนาะน้องมันเกลียวอืมเใช่ไหมีจือพืชถือว่าสำเร็จทางซองห้องแล้วเป็นบ่เอาะอ่ะดีดีพี่น้อยเนาะสีขอเลยเนาะอ่าแถวพีวพี่พี่จิ้นเก็บซ้ำเลยพี่เราเปิดก่อน บมกบลอกประทัดก็แจ้เจ้ากระแจเฮียทางไว่ายนะเจ้ากระแจเฮียชุดเจ้าเองบนเด็ดสามไรได้ประทาดสำเร็จเรียบร้อยปิดงานคือว่าจบเนาะสำหรับมาก่อสองห้องนี่พี่น้องเลยคือว่าก่อเทพื้นติดบานสำเร็จเป็นทีเรียบร้อยหับพร้อมหับเงินมาหน่อยเนาะ อ่าถ้าไดก็ขาั่นครับคุณเราเราน้ำผโนแมนตกโกอตกเชินี่แหละเมนเอาน้ำผึนแปดพันแปดพับาทอ่ออ่เอาน้ำผึ้เก็ได้เงินบาทนั่นแหละดยเราดีนิ่มวันเลาแโอ้ด่านโอ้ยคนสิได้กึินเนาะคิดมาบ้าวไมใช่เรารีนิ่ม่่เมน่ะยิ้ม้โหจูแล้ว่าเแรงได้เงินแหละ มื่อได้ครูเราอะว่าที่ี้พูดยาวบ่เรื่องให้่อยเมื่อน้ำเมื่อน้ำเมื่อน้ำจึงได้ใส่ผ้าดิใช่ป่ะดีเนาะเอ่อถือว่าถือว่าปิดงานแล้วพี่น้องเนาะมีแต่ว่าตาพังเบลลี่มาเมื่อแรงเนาะมาเพื่อนซี้ให้เขตต่อก่อต่อบอคือว่างบหมดแล้วกะ ถา้ารุ่นนํากันกอีกเท่านึงพี่น้องเลยเนาะอ่าต้องรุ่นบอไอ้ผลศิวานนท์ด้ศิให้ยังมีงบกอ่อเบิดบอคือว่างบเบิดแล้วคันงบเบิรแล้วกับพอสร้างกับศิได้ขับเลยแนละ้วเนาะพอเวียบคนกับเบิด์ตเด็ดพี่น้องเลยเอาถือว่าผ่านไปด้วยดีนะเนาะเขื่อนน้องสายฟ้าก็ได้สายฟ้ามายืนพี่กุนกลัวไมเลยเพื่อนแล้วเพื่อนเลยเฉยอยแล้วเพือนเลยเฉยเลื่อยไปฝันนะี่มาพี่ก่อน เรียนแก่บัวางนี่เอาสิมือป้ายได้บบขินหอดแล้วบอบอบออะไเด้อบออะไเด้อใายได้อ่าใบ่อจักัน่เย่งผมใจ้บ่อแลลวเอาสิเมือได้มือแงฮะอารไรมใ้บ่อแล้วอาพี่ก่อนดเอหาเสือกบัวม้าสมัยนี้่อวีเลยตีอะไรบ้านนี่เพื่อนแล้วและ เพื่แรกกับผมมาเลยเพิ่งจับขากล่องฟาดชบอมาพี่เลยมา,มาใกล้พอสางพี่หินหอดแล้วบอสจ้อยเพืชพนชางมาดังเมื่อเอาอีกเลยเงยย่สมอ,าอายบอลี่อืมคือมาเต็มจ้ะ นะค<ล>ือว่าเป็ดเอาหลีอัดมาไรบอบร,บรบบสังเมื่อไรกันเออยันหวัวยันเนมวช้างเข่ามเน๊จาว่าจบเสร็จสิ้นภารกิจพี่น้องเนาะฐานรุ่นเบิ่งน้นกันเด้อพี่น้องเดราว,ว่าสิเป็นอะไรต่อว่าสิได้สารต่อบอคือว่าพ่อซับนี่สำหรับเพื่อนน้องสายฟ้าเนาะ นี่แต่ว่ามืออื่นเศร้านี่ก็ขึ้นสีขาวได้แล้วเนาะมืมมอมอ,อื่นเศร้านี่แมพาไปมืออื่นเศร้าพี่น้องเลยมืออื่นเศร้าก็นอก้องสาย้าก็เขานอนได้เนาะแต่บ้านเราไม่แข็งแล้วแมนเนี่ยซื้อพลอยซื้อยังมามปัดมายังอะไรเลยเบ้านได้เบียร์มือดิเนาะแม่ขั่อนแล้วแล้ววายยุพี่น้องเลยชั่งโมงเลยนากระสีโมงถือว่าสำเร็จแล้วพี่น้องเลย มาเทศพืชมันกัดหน่อยเดียวมันใช้เวลาเวลายเนาะกับตามผูภผู้เทศไหนอ่ากับซอยกับกับลายคนแน่ซอยกันพี่น้องเลยผู้หนึ่งส่วนผู้หนึ่งปาดผู้หนึ่งหิวน้ำหิวในทีมงานกันซอยกันก็เรียกว่ายันเละพี่น้องเลยเนะาะพวกนี้สคนใครชิเมื่อกับเมื่อโรดเดือยเออว้าอะไรเดอ้อเมื่อรีไรยังให้เดือยเออ เป็นม sí ีของกินหลายๆหมูเมื่อได้หาฝันเอาหมูหูห no ัวหันเออกหมูกินน้ำก็ได้สิเมื่อป้าแล้วบอว่าว่าเครียดแล้วสิเมื่อแล้วเมื่อเฮาพอนเน่าประชานเมื่อป้าเฮาเนาะห่วยกินเลยเนี่ยเบ้อแล้วบังพังพังไอ้สิถามแบบนี้เห็นยังไง ห้องแล้วเลยความมือซึกดีใจอยู่บ่ฮะทั้งดีๆไอ้บาเวลาไอ้บกจะเตือนผู้ใหญ่บาหรือบาน้ำพึ่นดีๆบบ่ดีใจอยู่บ่โด้ออ่าดีใจทำไรเนี่ยดีใจแหงบ่ฮะไปอีกแล้วยังท้ามบอชุดกะ อัน <54. S 2> <NY Commons> นี้กถามนี่ทหาพี่้งไ่เยอ้อางแ่วน้ำเด็ไผ่ช่างเอะอืมโอเค่อ่รเดข่าว่ี่ว่าเขานี่ข่าวมนี่ละาพี่ก้อนนัาพี่ก้อนแล้แหลแล้วัน <mówi> นี้หักสาเเด้อเยนงามเด้อ กายกวาดตะกี้เนาอกปันพี่น้องเหรอนอนกับสิบนาวแล้วบัดน,นี้จนห้อนพูดแล้วยามหนาวก็ได้จนสิบอยาออกหอดแต่ห้องพูดแล้วลพี่น้นองเนี่นั่นเป็งสิว่าบ่ขอบุญขอบคุณแม่ผู้ใหญ่ฮะยเปล่าได้เปล่าตามหมายสิบอกเลยถุงมือเวล่าวอกเองเป็นบ่ฮะบอกเป็นถุงมือขึ้นดีๆเลยเห็ดดีๆนั่งดีๆเอามันหักของเบาซ่างเลย นุมือดีดีอออเอาเด้อมาเด้อสิพาเรามือดีดีนี่มาน้าลา้องใส่เสกันยาวขอบุญขอบคุณเด้อขอบคุณเด้อน่อเอเรา้าแน่บิเ,เดี๋ยวบอกบิ ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อขอบุญขอบคุณพ่อเมยพี่น้องเด้อเยซีทุกคนเยซีทุกคนแล้วก็ายกา่ใจดีทุกท่านอื่ใจดีทุกท่านที่ซอยนอกสายฟ้าที่ซอยนอกสายฟ้าเห็ดห้องเห็ดเรือนฮะเห็ดห้องเห็ดเรือนจนได้มีที่พักที่เศราที่มีที่สุที่ผักที่เศราขอใยภูใหญ่ใจดีทุกคน สวัสดีดีสดีดีบอยบอยพียศษเจดีทุกคนพิเยเจดียทุกคนจุมีโชขภาพร่างกายแข็งแข่งุขวไอ้แหงบันคอนงินงันคอนยืนบวาอเจ็บกรได้ความเจ็บก่ไดบลไข่บมีบลไข่บวมีเิงเลยงรวยรวยงเครวยรวย อยู่เป็นห่มโพห่มไซอยู่เป็นห่มไซหายสา, <c oughs> ายผ้าโดนโดนเดอ้อหายสายผ่าโดนดนเด้อถาถูกถาถูกเจ้าก็เป็นคนดีเดอ้อหด้อยกัน่อยเดอ้ <c oughs> เอเฮ้เฮ้เว้นได้เพื่อนละชี้เห็ดเห็นชี้ว้าวได้เดอ้อ <c oughs> ได้เพื่อนเดอ้อต้องขึ้นห้ามได้ยอดไทยได้น้ำไทยห้ามีแต่วันนั้นแล้วใส่เดอ้อไปไปห้ามนั่งวัไปมันขำแล้วมันชินาวเดอ้อ <c oughs> โอ้เพื่องอะบี้จะไป Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ bay không bỏ gì những đang hấp dẫn bạn เวกระยากครับปเวกะยาสนพักเนีเวทำน้าเมาบ่ทำน้าเมาทำมน้าก็มืนแหละพรอแล้วจอย่างอเ้างลิ้นกู้เซลลุข้เอะฟาใส่ด้ว่ะฟาขันหย่ามสิแตกบ่ะได้ยุ่งีเดอเด้ฮะไข่แตกตายวันไข่น้ดายยุ่ง กินสุมแก้ไขนะกินสุมใส่ยอยากอยู่ช่วงว่าแบบนำเอาเอาทำน้องนกคลิปนี้กะถือว่าทางเพื่อนน้องเซฟ้ากะปิดจ็อบพี่น้องเนาะสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าอีกขั้นตอนหนึ่งกะปิดจ็อบแล้วถือว่าแล้วไหนดิไปื่อนไปเบียงเลยแล้วแล้วเทพื้นช่างแล้วไปเลย โดามิเตอร์อยูดดีมีแห้งมอสุขุสุขขนนคนเด้พี่น้องเด้อขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนที่มาชมเนาะแหละกรคาบ่าได้ก็คือพระพุยไงเจดีทุกคนทุก่านที่ช่วยเรื่อน้องสายผ่ามาโดยตลอดมาเนาะจนมีที่พักที่เช่าอยู่อาไ์ไซพี่น้องเลยทางพี่พาประกันได้กับข้าวโพดไฟนัมบ่เนาะให้พระพยไ่เจดียู่ดีมีแหชูามาก,กายแข็งแง ซอยมาทาน,นีก็ขอให้กับพื้นไปหารอยเท่าพันเท่าดื้อชาตุเงินในนองทองไรมากเงยอารารลาไปก่อนพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งระเบิดระเบิดมุชิภูสุคนขอกาบ่าสบายดีสบายดี